ห่ะห้า ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับชะตาชีวิตของคุณในช่วงเดือนมิถุนายน 2563 ตรงนี้นั้น ต้องบอกกันชัดๆแบบนี้นะครับว่าดาวเจ้าตัวของคุณเองคือดาวศุกร์นั้นได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพสุภะ ซึ่งหมายถึงสิ่งที่น่ายินดีข่าวดีหรือความรู้สึกสบายใจ อย่างน้อยที่สุดคุณก็สบายใจกว่าช่วงเมษาพฤษภาที่ผ่านมา และแน่นอนที่สุดครับการงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้นถ้าเรามองกันดีๆดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั้นยังคงเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลซึ่งเป็นเรือนที่10นั่นเอง เสาร์ตรงนี้นั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เล็งไปตรงนี้เนี่ยมันทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้น จะมี plan นะครับจะมีเขาเรียกว่าวางช่องทางต่างๆไว้หลังจากช่วงมิถุนาตรงนี้ไปแล้ว ซึ่งแน่นอนที่สุดการงานก็จะได้รับความสำเร็จดีไปตามลำดับ ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพที่4ตรงนี้นั้นยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์พราตาฮินดูที่เขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค นะครับและนี่ไม่ใช่แค่ดาวเสาร์ดวงเดียวนะครับยังมีดาวพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกแล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุล ง่ายที่สุดนะครับที่จะบอกตรงนี้ก็คือว่าความสำเร็จต่างๆนั้นจะเริ่มค่อยๆทยอยกลับมาสำหรับชาวลัคนาราศีตุล แต่ลึกๆแล้วชาวลัคนาราศีตุลยังคงมีความกังวลใจความไม่สบายใจอยู่คือเป็นห่วงเกี่ยวกับลู่ทางและก็โอกาสและก็อนาคตข้างหน้าแม้ภาพรวมๆมันจะดูดีขึ้นแต่ก็มิวายที่ชาวลัคนาราศีตุลกังวลเกี่ยวกับโอกาสข้างหน้าชาวลัคนาราศีตุลบางท่านนะครับงานที่1อาจจะชะลอลงไปกลับมา working กับงานที่2แปลกประหลาดที่สุดครับอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลไปสังเกตตรงนี้ให้ดี ถึงกันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีตุลจะมีความสำเร็จนะครับในเรื่องของการงานในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่ประมาณวันที่5ในช่วงเดือนมิถุนายน 1-5 ติดต่ออะไรจะมีความสำเร็จดีมากแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือ 16 ถึง 20 เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะพบกับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ แล้วก็จะกลับมาจุกจิกเรื่องบริวารบริวารจะกวนประสาทหรือกวนตีนนะครับทำเรื่องยุ่งๆมาให้ในช่วงประมาณวันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 นี่คือชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายน อย่ากันนั้นเลยนะครับอย่ากันนั้นเลยดาวอาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันโคจรไปอยู่ในภพมรณะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรไปอยู่ในภพมรณะผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ครับว่า ดาวที่เดินในลักษณะนี้นั้นขอให้ชาวลัคนาราศีตุลรู้ว่าแม้ว่าการเงินจะไม่เดือดร้อนในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้แต่คุณก็จะไม่ค่อยได้เก็บเงินสดไว้ครับเงินสดจะถูกใช้ออกไปเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนหรือการแก้ปัญหาเก่าๆแต่ความโชคดีในโชคดีก็คือว่าคุณจะผ่านได้สบายๆในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวอังคารไปโคจรอยู่ในภพปุตตะภพที่5ไปสัมพันธ์อยู่กับเรือนของดาวราหูแล้วก็ดาวราหูก็ไปตีโกนถึงชาวลัคนาราศีตุล คำว่าตีโกนตรงนี้หมายความว่านับจากลัคนาไปอยู่ในภพที่5และภพที่9ดาวตรงนี้จะตีโกนถึงลัคนานะครับก็มันส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จแต่ในเรื่องความรักแล้วผมคงจะต้องติงและเตือนชาวลัคนาราศีตุลตรงนี้ไว้ตรงๆใครที่จะเป็นชาวลัคนาราศีตุลแล้วคบซ้อนอยู่ช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวังนะครับมิถุนายน มันจะมีเรื่องจุกจิกปวดหัวอะไรเข้ามาก็ไม่รู้ครับทำให้คุณนั้นยุ่งยากแล้วก็ลำบากใจ คนโสดมีโอกาสจะไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับแต่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ เขามองเรื่องของผลประโยชน์มองเรื่องของ ตัวเงินเป็นหลักคล้ายๆกับว่าถ้าจะคุยกันก็ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงเข้ามาอย่างแน่นอนนี่คือชาวลัคนาราศีตุล ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับช่วงเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงขอให้มั่นคงกับครอบครัวให้มากช่วงมิถุนายนดาวประจำตัวไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธมันเป็นช่วงที่เรานั้นมักมากทางเรื่องของกามอารมณ์และเรื่องทางเพศอย่างมากแล้วก็ไปอยู่กับดาวราหู นะครับระมัดระวังนิดนึงครับสิ่งเหล่านี้ถ้ามากเกินไปมักจะนำความเดือดร้อนมาให้ แล้วก็คบใครก็ขอดูให้ดีครับมันก้ำกึ่งระหว่างเรื่องของความรักเรื่องของผลประโยชน์อ่ะเพราะว่าดาวศุกร์มันเข้าไปอยู่กับดาวราหูบางทีแล้วมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาด้วย นะครับขอให้ดูให้ดีว่าคนที่เข้ามานั้นเข้ามาดีหรือว่าเข้ามาหลอกกันแน่เพราะว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาด้วยนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลโชคดีครับกับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองหรือที่รู้จักในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยฮ่าฮ่าไปก่อนครับสวัสดีครับแม่สาวน้อย ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคารร้านค้าต่างๆรวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID masterming 6666 นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไป ก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ